เดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีปรากฏการณ์ที่นานๆจะเกิดขึ้นหลายอันเลยนะคะ เริ่มจากวันที่หนึ่งจะมีดาวศุกร์ถอยหลังนะคะ จากราศีเมษเข้าราศีมีน ช่วงนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมหรือทำหัตถการใดๆนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม มีจันทรุปราคาเกิดขึ้นที่ สิบสาม องศาราศีกัน ซึ่งจะมีพระอาทิตย์กุมกับดาวเสาร์ในราศีมีนด้วย บางสิ่งอาจจะสิ้นสุดลงหรือความลับถูกเปิดเผย เราอาจจะได้รู้ความจริงหรือว่ามีข่าวซีเรียสนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีดาวสำคัญในองศาที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ราศีกันมีนธนูและมิถุนค่ะ เหตุการณ์ที่สามก็คือดาวพุธถอยหลังนะคะ จากราศีเมษเข้าราศีมีนระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง เจ็ด เมษายน ช่วงนี้นะคะ ควรงดซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยี มือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต และวางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ อย่าลืม save ข้อมูลไว้ด้วย เป็น สาม สัปดาห์ที่มักจะสื่อสารผิดพลาด เหตุการณ์ที่สี่นะคะ อันนี้ก็คือครั้งเดียวในชีวิตของเราเลย ก็คือดาวเนปจูนเนี่ย ราศีมีนเข้าราศีเมษ สามสิบ มีนาคม ในปีนี้เขาจะอยู่แค่ หก เดือนนะ สามสิบ มีนาคมจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม มันจะเป็นพรีวิวของเนปจูนในเมษ แปลว่าเขาจะอยู่ในราศีมีนเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในชีวิตเรา เราจะอยู่จนตาย เราจะไม่เจอราศีมีนอีกแล้วนะคะ เป็นราศีของคุณเนปจูนเอง ซึ่งจะทำให้เดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนมีนาคมอะค่ะ จะมีอาทิตย์กุมเนปจูนในองศาสุดท้าย พุธกุมเนปจูนในองศาสุดท้าย ศุกร์กุมเนปจูนในองศาสุดท้าย มันจะมีการสิ้นสุดจบเคลียร์ แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในชาตินี้นะคะของเรา เราก็เลยจะต้องดูให้ดีว่าเออสิ่งไหนที่เราสมควรปล่อย สิ่งไหนที่เราสมควรเก็บ ถ้าอะไรที่มันไม่ work ในชีวิตเรา เราก็ปล่อยมือไปนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ จะมีสุริยุปราคา ในองค์เก้าองศาราศีเมษนะคะ ซึ่งคุณมีราศีเมษอยู่ที่เรือนชะตาใด เรือนชะตานั้นจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีดาวสำคัญอยู่ที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ องศาในราศีเมษตุลกรกฎมกร ก็เตรียมรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณให้ดีเลยนะคะ